สวัสดีค่ะ Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือคู่กรณีนะคะ คลิปคนโสดอยู่ท้ายคลิปนะคะ อยู่ช่วงหลังของคลิปนี้นะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading ค่ะ ดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานค่ะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณปักนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทราบว่าตัวเองในลัคนาราศีอะไร ไม่แน่ใจในการแบ่งวันที่นะคะ สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ห้าดาบ The Holy King The High Priest เก้าไม้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ชาวกรกฎคะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ในปักนี้ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาค่ะ ที่เราได้อยู่กับตัวเองนะคะ ได้ใช้เวลาคิดทบทวนนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน เรื่องของความรักก็ตามนะคะ มันเหมือนกับในใจลึกๆค่ะ เราอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคง ไม่ ไม่ปลอดภัยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เราค่ะ ให้ ให้เวลาเนาะ ให้เวลาได้คิดทบทวนนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะเป็นไปในทิศทางไหน จะเป็นไปในลักษณะรูปแบบไหนต่อไปนะคะ บางคนนะคะ คบกันมานาน คุยกันมานานนะคะ แต่ความสัมพันธ์ดูนิ่งไปนะคะ มีทั้งไพ่ฤาษี ไพ่พระขึ้นนะคะ แม่หมอมองว่าชาวกรกฎค่ะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีการพัฒนานะคะ คุยกันไปเรื่อยๆ คบกันไปเรื่อยๆ อาจจะยังไม่เห็นถึงทิศทางของอนาคตของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ บางคนนิ่งนะคะ บางคนเจอความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนพูดถามคำตอบคำนะคะ อยู่ในโลกของตัวเอง บางคนนะคะ เป็นคู่ที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ค่ะ โลกส่วนตัวสูงทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งฤาษีทั้งพระอยู่ในไหนคะ อยู่ในวัดอยู่ในถ้ำใช่ไหมคะ เอ่อ ช่วงนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่เราค่ะ อาจจะรู้สึกกังวลใจ ไม่มั่นใจ รู้สึกระแวง มีความหวาดกลัว หวาดวิตกในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เอ่อ ก้าวไม้เท้าค่ะ บางคนเองอาจจะมีการสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยไว้ใจก็ได้ค่ะเนาะหรืออาจจะมีความรู้สึกแปลกๆในใจลึกๆนะคะชาวกรกฎมีเซนส์นะคะบางคนมีเซนส์บางคนรู้สึกว่าเซนส์เราค่ะอาจจะเริ่มทำงานแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เก้าไม้เท้าอาจจะเป็นความรู้สึกหึงหวงระแวงนะคะอาจจะรู้สึกว่าคนรักเงียบไปหายไปไปทำอะไรไปอยู่ที่ไหนกับใครหรือเปล่านะคะไพ่ห้าดาบค่ะบางคู่นะคะมีเรื่องของทัศนคติที่แตกต่างกันนะคะมีเรื่องของมุมมอง attitude นะคะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะโดยสิ้นเชิงนะคะไพ่ห้าดาบค่ะบางคู่บางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันถล่มกันคุยกันนะคะมีเรื่องให้ต้องปรับจูนปรับตัวกันอยู่เรื่อยๆก็เป็นไปได้นะคะลักษณะของห้าดาบนะคะบางคู่นะคะอีโก้สูงทั้งคู่ด้วยนะคะเนาะแม่หมอมองนะคะ ในช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่ดูเงียบๆไปนะคะความสัมพันธ์นี้ดูแบบดูเท่ากับศูนย์นะคะนะเท่ากับศูนย์คืออะไรเท่ากับศูนย์ก็คือคือไม่พัฒนานะคะไม่หายแต่ไม่พัฒนานะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะชาวกรกฎอาจจะดีอยู่กับชาวลัคนาราศีกันนะคะหรือชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเราหรือมากกว่าเราสิบปีขึ้นไปบวกลบนะคะจะมีลักษณะของคนที่โลกส่วนตัวสูงอะค่ะเอ่อหรือจะเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินสูงก็ได้นะคะมีความใจดีใจกว้างนะคะแต่ ดูลึกลับนะคะดู ดูมั่นคงหนักแน่นอดทนเก่งนะคะแต่ในบางมุมเราเองอาจจะอ่านเขาไม่ออกก็ได้นะคะอืม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คนคนนั้นค่ะคนที่ชาวกรกฎกำลังคิดถึงเขาอยู่ค่ะตอนนี้เขา เป็นยังไงบ้างคะเขารู้สึกยังไงเอ่ย พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่เด็กถือไม้ค่ะบางคู่บางคนคนคนนั้นของคุณนะคะเป็นคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นะจ๊ะ เด็กถือไม้เด็กถือดาบค่ะไพ่เด็กมาสองใบแล้วนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ สามเหรียญค่ะแม่หมอมองนะคะว่าเอ่อณตอนนี้นะคะเขาอาจจะมีมุมนะคะมีมุมเด็กๆที่ กำลังคิดกำลังทำกำลังอยากที่จะแสดงออกก็ได้นะคะมุมเด็กๆคืออะไรคือมุมอ้อนค่ะคือมุมเรียกร้องนะคะเรียกร้องความสนใจก็ได้นะคะการนิ่งไปของบางคู่บางคนอาจจะเป็นเพราะเขาต้องการเวลานะคะเด็กถือไม้เด็กถือดาบจะเป็นลักษณะของคนที่ เหมือนกับวันนี้ดีพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกคนนึงอะค่ะเนาะอารมณ์อาจจะขึ้นลงลงง่ายในช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับเขาอะมีความรักให้กับเราเยอะนะคะอัศวินถือถ้วยความรักที่มีอย่างล้นใจอะค่ะนะเขาเหมือนพยายามที่จะเข้าหาเราพยายามที่จะศึกษาดูใจเราบางครั้งอะค่ะมันเหมือนกับเขายังยังยังไม่รู้ใจเราก็ได้ค่ะ เออเหมือนกับเขายังอ่านเราไม่ค่อยออกก็ได้นะคะสามเหรียญคือความพยายามไหมคะเหมือนตั้งหน้าตั้งตาที่จะ เออเรียนรู้ศึกษาดูใจเราค่ะดูว่าเราเป็นคนยังไงนะคะจะเข้าหาเรายังไงเข้าถึงใจเรายังไงก็ได้นะคะสามเหรียญนะตอนนี้นะคะมันเหมือนกับเขาค่ะต้องการหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์การลงหลักปักฐานนะคะความมั่นคงการวางแผนถึงอนาคตร่วมกันนะคะคนคนนี้ค่ะต้องการความรักความจริงใจความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ สามเหรียญค่ะยังสื่อถึงว่าบางคู่บางคนนะคะตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้าก็ได้นะคะเป็นไปได้ แม่หมอมองนะคะว่าเขาค่อนข้างมี มีความตั้งใจดีนะคะมีความตั้งใจหนักแน่นนะคะที่จะเอาจริงเอาจังกับความสัมพันธ์นี้แต่ในอีกมุมนึงเด็กถือดาบเหมือนกับเขาก็มีจุดยืนของเขาค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกันโอเคเขาทุ่มเทแต่เขาก็ต้องการได้รับกลับมาเท่าๆกันนะคะ เขาทุ่มเทไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องการได้รับกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันลักษณะของคนคนนี้นะคะให้เท่าไหร่ต้องได้กลับคืนไปเท่านั้นนะคะเด็กถือดาบค่ะบางครั้งเขาก็มีมุมมองบางครั้งเขาอาจจะดูดื้อนะคะดูไม่ค่อยฟังดูเอาแต่ใจก็เป็นไปได้นะคะ เอ่อแม่หมอมองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าไม่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้จะเป็นยังไงแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกรักและก็ต้องการความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของคุณล่ะคุณเป็นยังไงเอ่ย คนรักค่ะของคุณช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาให้ความสำคัญกับการสร้างอนาคตการเรียนการทำงานนะคะ เหมือนกับเขาค่ะกำลังที่จะ มองหาค่ะอะไรทำเสริมด้วยนะคะเนาะ งานเสริมค่ะหรือว่าต่อยอดงานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่นะคะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเขาค่ะในอนาคต ในฝั่งของคุณคุณได้เก้าเหรียญ แปดไม้ค่ะ ห้าไม้ค่ะ คิงถือเหรียญค่ะ เก้าดาบค่ะ ในฝั่งของคุณนะคะคุณมองว่าเอ่อคุณเองค่ะก็ ก็รู้สึกถึงความ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เนาะ บางคู่อะค่ะคุณมองว่าเอ้ยมันมีเรื่องที่ต้องปรับจูนกันเยอะจังเลยนะคะห้าไม้เท้าอืมนะคะบางคนแบบทะเลาะกันบ่อยก็ได้นะคะในบางคู่นะคะแต่จะเป็นลักษณะของการทะเลาะกันก็คือ เป็นแบบคล้ายๆสงครามเงียบก็ได้ค่ะเนาะเพราะมันต่างคนต่างเงียบแล้วก็ตรงนี้ก็ดูเงียบๆดูนิ่งๆเหมือนกันนะคะเอ่อจะเป็นลักษณะของการต่อสู้กันนะคะโดยใช้กระแสจิตนะคะโดยใช้จิตคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมเป็นสงครามเงียบก็ได้นะนะคะเออยังมีความคิดยุ่งเหยิงอยู่นะคะแปดไม้ เก้าเหรียญเรามองว่าเราอะตอนนี้เราก็มีความสุขกับชีวิตของเราดีนะนะคะเป็นช่วงที่เรา เราแบบมีเสน่ห์นะคะดูแลตัวเองดีนะคะเก้าเหรียญยังสื่อถึงว่าเราเพื่อนเยอะค่ะเราอาจจะมีเอ่อ เพื่อนๆนะคะ มีเวลาใช้เวลากับเพื่อนๆมากขึ้นนะคะออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆหรือคนรอบตัวหรือกับครอบครัวของเรานะคะ ลักษณะของเก้าเหรียญค่ะคือเราไม่ขาดความสุขไม่ขาดความสุขกับเพื่อนไม่ขาดความสุขกับคนรอบตัวเราสามารถไปหาความสุขได้เติมเต็มความสุขได้ค่ะเราขาดแค่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญที่จะเติมเต็มให้คุณนะคะครบสิบเหรียญก็คือความรักที่จริงใจความรักที่มั่นคงนะคะแปดไม้เรามองว่าเฮ้ยเราก็อยากคุยกับเขานะนะคะความสัมพันธ์นี้เราก็พยายามเข้าหาเขาแต่มันค่อนข้างเครียดนะคะเก้าดาบเก้าดาบเนี่ยความสัมพันธ์ด้วยความด้วยความที่นิ่งเกินไปบางทีเราก็อาจจะอ่านเขาไม่ออกก็เป็นไปได้คิงถือเหรียญเรามองว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะเราให้ความ สำคัญกับเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสมด้วยนะคะบางคนอาจจะกำลังคิดเยอะเรื่องของสถานะทางการเงินหรือเรื่องของการเงินในความสัมพันธ์เรื่องของสถานะครอบครัวที่แตกต่างกันด้วยก็เป็นไปได้นะคะณตอนนี้คุณค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เก้าดาบคืออะไรเอ่ยแม่หมอขอขยายใบหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ค่ะค่อนข้างเครียดนะคะคิดเยอะ เด็กถือไม้สิ่งที่ทำให้เราเครียดค่ะเพราะว่าเราอาจจะคาดหวังนะคะคาดหวังให้เขาทำให้มันถึงสิ่งที่เราคาดหวังแต่ว่าเขาอาจจะทำได้เท่าที่เขาสามารถจะทำได้เท่านั้นไม่ถึงมาตรฐานของเราไม่ถึงความต้องการของเรานะคะก็เลยทำให้เราอะค่ะค่อนข้างคิดเยอะนะคะคิดเยอะแต่พูดไหมคะเก็บมันเอาไว้ในใจอะไม่ค่อยพูดอะค่ะเนี่ยต่างคนต่างนิ่งเลยนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากคนคนนั้นเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะขอข้อความจากคนรักด้วยค่ะ แปดเหรียญ สองเหรียญ The Hermit ไพ่ฤาษีมาใบที่สองแล้วนะคะ สามดาบอืม เก้าเหรียญค่ะคุณมีเก้าเหรียญเขามีเก้าเหรียญเขาอยากจะฝากบอกคุณนะคะว่าคุณคือคนที่ เพียบพร้อมค่ะคุณคือคนที่งดงามสวยงามทั้งจิตใจทั้ง ภายนอกนะคะงามทั้งภายในภายนอกคุณคือคนที่ไม่ขาดอะไรคุณคือคนที่พร้อมไปทุกๆด้านนะคะถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่รวยมากคุณคือคนที่ไม่ขาดความสุขค่ะที่จะเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะในชีวิตของคุณเขาค่อนข้าง เอ่ ไม่มั่นใจนะคะไพ่ฤาษีอาจจะดูเงียบไปดูปลีกตัวไปดูอยู่ในโลกของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจค่ะว่าเขาจะเหมาะสมกับคุณไหมนะคะสองเหรียญลักษณะของคนที่ลังเลใจค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องทำงานเนาะแปดเหรียญนะคะเก็บเงินทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเป็นช่วงของการหมุนเงินด้วยนะคะเขาอยากฝากบอกคุณนะคะว่าสิ่งที่ทำให้เขาค่ะรู้สึกเสียใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมกันก็เป็นไปได้หรือรักครั้งนี้ค่ะในบางคู่นะคะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะถ้าคู่ไหนเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะเขารู้สึกเสียใจมากๆในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแม่หมอมองนะคะว่าคนนี้ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์เรานะคะแต่เขาจะแสดงออกแบบไหนนะคะอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรเลยก็เป็นไปได้นะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณไหมแน่นอนค่ะเขารู้สึกว่าเราไม่ขาดอะไรนะคะเขารู้สึกว่าเราดีได้ด้วยตัวของเรานะคะเราอยู่ได้เราเราสามารถที่จะอยู่และใช้ชีวิตของเราโดยมีความสุขโดยที่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามองอย่างนั้นนะคะเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้เขาค่ะอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อคิดนะคะเพื่อคิดแล้วก็หาทางออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละนะคะความรู้สึกที่รู้สึกบางครั้งแม่หมอรู้สึกว่าเขาด้อยค่าตัวเองก็ได้นะคะไพ่สามารถสลับฝั่งกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะในฝั่งของคุณและเขาบางครั้งเขารู้สึกว่าเขาด้อยค่าหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสมกับเรานะคะอืมหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลเราได้เท่าที่ใจเขาต้องการนะคะนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำของชาวกรกฎในปักนี้จะเป็นยังไงเอ่ย Tower บางคู่บางคนดีอยู่กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะหรือชาวต่างชาติ คิงถือถ้วยค่ะสี่ไม้ค่ะสี่ถ้วยค่ะและสองไม้ค่ะในปักนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่เราอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือการพูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะเนาะบางคนอาจจะกำลังรอคอยค่ะรอคอยได้พูดได้เจอได้พบได้คุยได้เคลียร์ใจกันนะคะเป็นเป็นช่วงของการหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะเนาะ The War Hand อันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะการพูดคุยกันนะคะอาจจะทำให้ทะเลาะกันก็เป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงค่ะคิงถือถ้วยจะเป็นคนที่ต้องเก็บความรู้สึกข่มความรู้สึกเอาไว้แม่หมอมองนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะปักนี้ค่ะจะดูเงียบๆไปนะคะต่างคนต่างเก็บความรู้สึกนะคะแล้วก็โฟกัสไปกับเรื่องราวในชีวิตของตัวเองคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยนะคะกับคุณด้วยนะแต่คุณอาจจะยังไม่ถูกใจหรอกค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงน้อยๆดาวๆหน่อยนะคะนอกสี่ถ้วยกับเจ็ดเหรียญนะคะก็จะเป็นช่วงที่รอคอยปรับความเข้าใจกันนะคะไพ่ Tower ขึ้นนะคะให้ระมัดระวังการทะเลาะกันถล่มกันนะคะเนาะนะคะ ความรู้สึกที่มีค่ะ มันยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่าอยู่ในส่วนลึกของหัวใจต้องเก็บมันเอาไว้ ต้องซ่อนมันเอาไว้นะคะ และรอคอยการพูดคุยเคลียร์กันนะจ๊ะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Oracle กันนะคะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวกรกฎบ้าง Answering the call, the time is now. Walk in beauty. Clear the past, heal the present. Oracle อยากจะบอกนะคะว่าจงลืมอดีตนะคะ และเยียวยาปัจจุบันนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะเดินไปในเส้นทางที่สวยงามนะคะ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความสุข อะไรก็ตามที่เคยผ่านมาแล้ว อะไรก็ก็ตามที่เคยทำให้เราอะค่ะ ยังคงคิดวนเวียนเครียดนะคะ หรือรู้สึกแบบไม่มั่นใจอะนะคะ จงอย่าคิดถึงมันปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็เดินไปในเส้นทางที่สวยงามนะคะ ตอนนี้ค่ะมีคนอยากจะพูดจะคุยกับเรานะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องรับสายเขาแล้วล่ะนะนะคะ ถ้าเขาโทรมาก็ลองเปิดใจคุยกันเคลียร์ใจกันนะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Lovers กันนะคะว่า Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวกรกฎบ้างคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Don't make decision based on guilt or what you think you should do, for it is only is in being true to yourself that you can be true to others. Lover อยากจะบอกนะคะว่าเราควรที่จะทำอะไรค่ะด้วยด้วยความจริงใจเนาะนะคะ อย่าทำอะไรเพราะเพียงแค่เรารู้สึกผิดนะคะ หรือสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะทำนะคะ เอ่อ บางครั้งการที่เราอะค่ะ จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ อันเนี้ยคือก็เท่ากับว่าเราจริงใจกับคนอื่นๆแล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ Lover อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับคนโสดชาวกรกฎค่ะ ปักนี้จะเป็นยังไงเอ่ย High Priest ค่ะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่พระนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ เอ่อพลังงานของการเยียวยานะคะ รักษาพลังงานภายใน หรือเป็นช่วงของการปลีกตัวเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ พลังงานของโลกส่วนตัวสูงนะคะ การใช้เวลาอยู่กับการสวดมนต์อธิษฐานขอพรทำบุญนะคะ สวดมนต์ไหว้พระค่ะ เป็นช่วงของเอ่อเวลาที่เราอยากจะอยู่ในโลกของเราและทำให้ตัวเองค่ะ ตกผลึกเพื่อคิดอะไรบางอย่างได้นะคะ การคิดอะไรบางอย่างเพื่อตกผลึกค่ะ และนำไปปรับใช้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยากที่จะอยู่ในโลกของเรา เป็นช่วงเวลาที่รักสงบนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ห้าเหรียญอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เป็นช่วงเวลาของการท่องเที่ยว เปิดหูเปิดตาก็เป็นไปได้นะคะ World Tree มากับ ห้า เหรียญ บางคนนะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ อาจจะกำลังช็อตอยู่ก็เป็นไปได้ อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ใช้ ใช้สตินะคะในการใช้จ่ายดำเนินชีวิตนะคะไพ่ World Tree ค่ะจะเป็นช่วงของ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นค่ะจะเป็นลักษณะของคนที่ได้ออกไปท่องเที่ยวนะคะหรือมีเวลาค่ะอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับคนรอบตัวนะคะเป็นช่วงของการพบปะสังสรรค์ก็เป็นไปได้นะคะเก้าถ้วยอาจจะมี ความมั่นใจในตัวเองนะคะช่วงนี้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เราค่ะได้พูดได้คุยให้หายเหงานะคะ ลักษณะของคนที่เจ้าเสน่ห์บริหารเสน่ห์นะคะก็เกิดขึ้นในปากนี้ด้วยนะคะเราเองอาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยมาขายขนมจีบนะคะก็เป็นไปได้เด็กถือถ้วยแม่หมอมองว่าคนโสดชาวกรกฎอาจจะมีใครสักคนหนึ่งค่ะที่เรายังเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจก็เป็นไปได้นะคะ คนเก่าๆที่เรายังคงไม่ลืมหรืออาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนคุยของคุณค่ะที่คุณจะได้เจอในปากนี้ที่คุณจะเลือกนะคะแล้วก็ชื่นชอบเขานะคะแต่จะเป็นลักษณะของคนที่เก็บความรู้สึกไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะที่จะเข้ามามีพลังงานของชาวลัคนาราศี พฤษภนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะเนาะมีความแตกต่างกันในด้านของศาสนาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีนะคะ ที่เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะของคนใหม่ๆเพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ไหมคะคนใหม่ๆในปากนี้มีไหมนะคะห้าเหรียญค่ะ Queen ถือดาบ Wheel of Fortune สามเหรียญ เด็กถือดาบค่ะแม่หมอมองว่าปักนี้นะคะจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานะคะห้าเหรียญนะมาสองใบนะคะ มีเรื่องที่เราอาจจะต้องพยายามนะคะควบคุมบริหารจัดการเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายควีนถือดาบความเข้มแข็งแน่วแน่เด็ดเดี่ยวเด็กถือดาบนะคะ Wheel of Fortune เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะคะเราอาจจะเจอใครสักคนนึงค่ะที่โชคชะตาฟ้าลิขิตอะค่ะเขาลิขิตมาให้นะคะ ซึ่งคนคนนี้ค่ะเขาเองอาจจะเป็นคนที่ ชอบ ทำงานนะชอบเรียนชอบทำงานเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะเป็นคนที่ไล่ล่าความสำเร็จก็เป็นไปได้นะคะ แม่หมอมองนะคะว่าปักนี้ค่ะ จะมีคนเข้ามานะคะให้เราอะค่ะไม่เหงาได้พูดได้คุยด้วยนะคะแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะว่าเราจะตัดสินใจยังไงแต่แม่หมอมองว่าไพ่ใบนี้ค่ะมันสื่อถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลงหรือจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเนาะ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คนเก่าๆของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย เจ็ดเหรียญค่ะ อัศวินถือไม้ สองดาบ เด็กถือไม้ และแปดเหรียญค่ะ คนเก่าๆของคุณนะคะ แฟนเก่าของคุณนะตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่เขาโฟกัสไปกับเรื่องของการทำงานเนาะ การเรียนนะคะ การทำงานประจำหรือช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เขาเองอาจจะกำลังรู้สึกสับสนอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ มีเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายทำให้เขาค่ะ ต้องคิดเป็นกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะ อัศวินถือไม้ค่ะ บางคนเองนะคะ อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ การเดินทางอยู่เสมอนะคะ ในหน้าที่ของเขา เขาอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เด็กถือไม้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เด็กถือไม้จะเป็นพลังงานของการมีความหวังค่ะ การมุ่งมั่นนะคะ ตั้งหน้าตั้งตามองไปถึงอนาคตแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่มี passion นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ สองดาบนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาค่ะกำลังลังเลใจนะคะ ต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้ต้องเอ่อต้องเลือกนะสองดาบคือทางเลือกตัวเลือกก็เป็นไปได้ แม่หมอมองนะคะว่าคนคนนี้ค่ะอาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยนะคะ และอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกกันนะคะ เอ่อแต่ถามว่าเขาเลือกหรือยังอ่ะแม่หมอมองว่าเขายังคงโฟกัสกับเรื่องของการงานการเรียนการเงินของเขาอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้หากเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับเราคะขอข้อความจากคนรักเก่าของคุณด้วยค่ะ หนึ่งเหรียญ เก้าไม้ เจ็ดไม้ ควีนเหรียญ The Empress ค่ะ เอ่อเขาอยากฝากบอกคุณนะคะว่าอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะมีเรื่องของความหึงหวงกันมีความระแวงกันมีความรู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะเก้าไม้เท้าไพ่สลับกันได้เนาะใครสักคนหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์อาจจะมีความหึงหวงกันนะคะเขาอยากจะบอกคุณนะคะว่าบางครั้งเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงเราค่ะเจ็ดไม้เท้า ถ้าพวกคุณทั้งคู่นะคะอดีตที่ผ่านมาไม่ได้บล็อกกันบล็อกกันคืออะไรบล็อกกันทางโซเชียล ไลน์ Facebook Instagram บล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสารอาจจะเป็นการบล็อกใจก็ได้เขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณนะคะเขารู้สึกว่า ความรักครั้งนี้ค่ะเขาก็ทุ่มเทนะคะเขามีการทุ่มเทดูแลแล้วก็อยากที่จะให้มันเป็นความรักที่ดีๆนะคะแต่ทีเนี้ย ควีนถือเหรียญเขาเองเขาอาจจะมองว่าเขาไม่เหมาะสมกับเราก็เป็นไปได้นะคะมากับ Earth Mother เขารู้สึกว่าเราคือคนที่น่ารักเป็นคนที่ดูแลดีมากๆรวมถึงเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นแม่ของลูกเขาได้เป็นคุณพ่อของลูกเขาได้นะคะไพ่ Earth Mother จะเป็นลักษณะของคนที่ไม่ใช่ไม่ได้ดูแลแค่คนรักนะคะดูแลคนรอบข้างด้วยดูแลสัตว์เลี้ยงดูแลคนรอบตัวค่ะจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้ให้ดูแลเขาดีมากๆแต่ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เอ่อ เขารู้สึกว่ามันทำให้เขาค่ะต้องคิดต้องเครียดต้องเป็นกังวลใจรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าไม่ถึงหรือเราปิดใจก็ได้นะคะเนาะมันก็เลยทำให้เขาอะค่ะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยดูยากลำบากนะคะ เขาอยากฝากบอกคุณนะคะว่าตอนนี้ค่ะเขาสบายดีนะคะแม้ว่าเขาอ่ะมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องทำเยอะนะคะแต่เป็นช่วงของการที่เขาค่ะพยายามสร้างฐานะสร้างอนาคตของตัวเองนะคะ ที่เรามาถามไพ่ Lover กันนะคะว่า Lover อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆคนโสดชาวกรกฎบ้างเอ่ย แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ My beloved, though we may be physically apart, spiritually we are always united, for love transcends space and time, nothing is missing. Lover อยากจะบอกนะคะว่าคุณคือคนรักของฉัน บุคคลที่เป็นที่รักของฉันนะคะ แม้ว่าเราจะห่างไกลกันนะคะ แต่จิตวิญญาณของเรายังคงหล่อหลอมรวมกันนะคะสำหรับความรัก พื้นที่ระยะห่างระยะทางและเวลาไม่มีอะไรที่หายไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่กับคุณนะคะ หรือหรือแม้ว่าเขาจะจากคุณไปแล้วนะคะ คุณยังคงเป็นคนที่น่ารักของเขาเป็นที่รักของเขาอยู่เสมอนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lover อยากจะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวกรกฎทุกๆท่านนะคะ หาก เพื่อนๆนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ และหากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ขอให้เพื่อนๆดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกริ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ